สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัดมัดเที่ยวยายรัดมัดมีกับมาเที่ยวคือเก่าเหรอพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้มาเที่ยวจังหวัดเลยพี่น้อง อยู่นี่ก็อยู่มาฮอดวัด มาเที่ยววัดป่าห้วยลาดประสันพี่น้อง วัดป่าห้วยลาด อยู่จังหวัดเลยพี่น้อง วัดเพิ่นพี่น้องงามงามพี่น้อง วิวสวย ยายรัดมัดมีกับมาฮอดใหม่ๆค่ะพี่น้อง เห็นวิวเพิ่นพี่น้อง งามอยู่ มาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ปลายังมาตัวใหญ่คักแน่ น้องไข่มุกมาเอาอันให้กินทางนี้เร็วๆมาบ้านปลามาบ้านใหญ่ปลามันเร็วๆ พวกนี้ตัวใหญ่เห็นปะ น้องเชอรีนกับมาน้ำมูน้องเชอรีนเห็นปลาบ่
มันจะจับไหมอ่ะ
เพื่อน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  <laughs> มันหาวดาวดาวอยู่มันเห็นปลาติเสือเพื่อนเพื่อน เบิ่งปลากับเป็นนี่ล่ะคุณแม่เสือ นี่ล่ะเห็นปลาบ่ น้องเชอรีนน้องเชอรีนนี่ล่ะเห็นปลาบ่เด้ฮะ เพื่อนเพื่อนเฮ้ยปลามันตัวใหญ่ เบิ่งปลากับเป็น
เป็นไง เยอะไหมคะ
<laughs> เบิ่งปลากับเป็นเสือเพื่อนเพื่อน นี่ล่ะเห็นปลาบ่พี่แม่พี่แม่ น้องเชอรีนน้องเชอรีน <laughs> น้ำพอดีหยุด ปลาตัวแดงๆปลายังอันสินโต ไปหลาไปยืนรูปถ่ายรูปกับพญานาคไงเร็วๆไปเร็ว ให้อีตาถ่ายรูปให้
จระเข้ได้ไหม
โอ้ยอีหลาอยากนั่นอีหลาอยากขี่หลังจระเข้ ไปถ่ายรูปนะอีจระเข้ก็ได้ไปสันไป เร็วๆมายายพาไปดูจระเข้เร็วๆ
ไปดูจระเข้ จระเข้โง่
ไปดูจระเข้เลย กล้าขี่จระเข้ไหมล่ะ
จระเข้ ฮะ
น้องไข่มุกกล้าขี่จระเข้ไหม
ไม่ของปลอมของจริงอ่ะ
จระ
ของปลอมเหรอ
ฮะ
ของปลอมเหรอ
ของปลอมถ้าของจริงทำไมถึงจะกล้ามาอยู่ข้างนี่ล่ะ โอ้โหจระเข้ไงพี่น้องเอาน้องไข่มุกขึ้นขี่วะ กล้าขี่บ่ น้องไข่มุก
ทำไมตามันสีเขียวเขียวอ่ะ
ตาเขียวเขียวเนาะมันก็อยากตาเขียวเขียวเนาะอุ้ยงามพี่น้อง
ยายหนูอยากจับลูกคนนั้นน่ะ
พญานาคฮะ
อยากจับลูกคนนั้น
มาจับเลยไปจับเลย <laughs> กลัว
ยายมาใกล้ๆหนู
ไปยายพา
หนูตกใจหมด
ไปขี่ไปขี่น้องเจรินมาแล้วน้องเจรินมาขี่จระเข้เร็ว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 
ตรงนี้ หนูขอเท
ตากแดดแมบแมบเลย หล่าเห็นจระเข้ใหญ่ปะเห็นจระเข้ใหญ่ปะเสือฮะ
อุ้ย อุ้ยได้
ไม่รู้แต่ละ
อุ้ย เรามือจะได้แค่
มาน้องไปเบิ่งเร็วคุณเสือเขาไปเบิ่งน้ำ ไปเบิ่งพญานาคเข้าเดี๋ยว มาดูจระเข้มาดูพญานาคมาดูพญานาค งามครับพี่น้อง พญานาค พระ เฉลิมวัดป่าห้วยลาดเนี่ยก่อน ตำบล มาคนเยอะเยอะงานมากว่าอยู่นี่
แม่น่ะมาน่ะแม่
เอาขาออกนี่คือ ไปอยู่อะไร
ศาลาเฉลิมพระเกียรติ
บ๊ายบายมาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวมาเที่ยว ไปไกลๆไปงามที่สุด พาน้องเชอรินมาไหว้พระพี่น้อง น้องเชอริน น้องเชอรินได้ไหว้พระหรือยังคะไพ่ลาไหว้นี่เด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้น้องเชอรินอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้อ ความเจ็บไปได้ความไข้ยามีมาไหว้พระเร็วๆไพ่ลามาไหว้พระ น้องไข่มุกก็ไหว้พระกับตา เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะหวัดดีค่ะ ชมเบิ่งแล้วแล้วก็สิ กลับดอกพี่น้องไปหาเที่ยวของใหม่ไปเรื่อยแหละพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าในเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะหวัดดีค่ะ วัดป่าห้วยลาด พี่น้อง ตำบล สานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย คนก็บ่หลายดอกพี่น้อง มันโควิดหลายมันก็เลยคนก็เลยบ่หลายพี่น้อง